สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับ T-score นะสูตร T-score ต่างกันมีผลอย่างไร นะนี่ก็เป็นสูตรที่นะ พบเห็นกันในช่วงนี้นะ adjust t เท่ากับ 50 บวก 6.18606 คูณกับ x ลบมิวหารด้วย sd นะ สูตรที่นะหลายคนคุ้นเคยก็คือตัวนี้เป็นเลข 10นะแต่นี้เรามาดูกันว่าสูตร T-score ต่างกันมีผลอย่างไรกัน นะก่อนจะไปถึงนะตำแหน่งชี้ว่ามัน มีผลแตกต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรก็ นะมาดูพื้นฐานกันนิดหนึ่งว่าก่อนจะเป็น T-score นั้นนะ เขาดูว่าคะแนนเต็มของแต่ละวิชานะไม่เท่ากัน นะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะแนนเต็ม100วิชาภาษาอังกฤษ คะแนนเต็ม250วิชาภาษาไทย120นะ คะแนนเต็มแต่ละวิชาไม่เท่ากันนะจะแก้ปัญหาให้มีคะแนนเต็มเท่ากัน ทำได้หรือไม่ นะตอบเลยทำได้ นะ หากทำได้จะต้องทำอย่างไรจึงจะดีนะ ข้อ2นะคะแนนเต็มที่เท่ากันเท่าไหร่จึงจะดี ภาษาอังกฤษก็บอกเนี่ยมีคนเข้าสอบเยอะขอใช้คะแนนเต็มเท่าเดิมเนี่ย ภาษาไทยอ้างว่าอยู่ประเทศไทยขอใช้คะแนนเต็ม120เป็นเลขไทยด้วย นะ คณิตศาสตร์บอกเต็ม100อยู่แล้วนะจะได้ไม่ต้องคิดเลขเพิ่ม1วิชา นะหลังจากประชุมกันเสร็จแล้วก็สรุป เอาคะแนนเต็ม100นะ นี่คือหลักคิดว่าเราจะปรับคะแนนให้มีคะแนนเต็มเท่ากันและคะแนนเต็มเป็น100นะ คะแนนเต็มเป็น100ตกลงกันแล้วนะแล้วจะเปลี่ยนสูตรนะเปลี่ยนคะแนนเต็มเป็น100ใช้อะไรดีนะ ใช้หลักบัญญัติยางเรียนกันมาตั้งแต่ชั้นประถมปีที่5นะ หรือใช้ T-score นะ เดี๋ยวเขาอธิบายนะ T-score คืออะไรนะ หลักบัญญัติยางมั่นใจได้เลยนะคะแนนเต็ม100แน่นอนนะแต่คะแนนที่ประกาศให้นักเรียนรู้นั่นน่ะตัวนักเรียนเองจะไม่รู้ว่าลำดับที่ของตัวเองเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะอันนี้เป็นตำราคณิตศาสตร์ต้องละเอียดนิดหนึ่ง ลำดับที่แบบเรียงจากน้อยไปมากนะ คะแนนของนักเรียนถ้าใช้หลักบัญญัติยางตัวนักเรียนเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ที่เท่าไหร่ของกลุ่ม แต่ถ้าใช้ T-score นะ เราสามารถควบคุมให้คะแนนเต็มร้อยได้ ต่างกันนิดนะถ้าหลักบัญญัติยางเต็มร้อยแน่นอนนะแต่ถ้าใช้ T-score เราต้องควบคุมนะเราสามารถควบคุมให้คะแนนเต็มร้อยได้ นะ คะแนนที่นักเรียนได้รับก็จะรู้ว่าตัวเองอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะ เข้าสอบแพทหนึ่งนะประมาณ 120,000 คนเนี่ย รู้เลยตัวเองอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ รู้ด้วยว่าตัวเองอยู่เปอร์เซนไทล์ที่เท่าไหร่ของกลุ่ม PAT หนึ่ง นะ เอาละตกลงว่าจะใช้ T-score แล้วนะก็เหลือแต่ว่า T-score สูตรต่างกันมีผลอย่างไรนะ ก่อนจะรู้ว่ามีผลอย่างไรก็ต้องรู้จัก T-score ก่อน นะหลักสถิตินะเรียนกันในชั้นม.6 ในระดับปริญญาตรีบอกข้อมูลจำนวนมาก เมื่อนำมาเขียนกราฟความถี่ของคะแนนอ้างได้ว่าข้อมูลมีการแจกแจงปกติ แกต 170,000 กว่าคนเยอะมาก PAT 1 120,000 กว่าคนเยอะมาก PAT 2 92,000 นี่ก็มหาศาลแล้ว ในทางสถิติ 4,800 นี่ก็ถือว่ามากแล้ว ก็ข้อมูลทุกกลุ่มแจกแจงปกติ นะขอพูดเป็นคะแนน PAT 1ก็แล้วกันนะจะได้ฟังคุ้นเคยหน่อยนะ นำคะแนน PAT 1มาพอตกราฟแจกแจงความถี่แล้วนะ พื้นที่สีเขียวนะความน่าจะเป็นที่ z มีค่าน้อยกว่า 2.9772 ความน่าจะเป็นที่ z มากกว่า 2 ก็ 0.0227 นะ แต่พอ z มากกว่า 3 ก็ยังพอมองเห็นนิดๆอ่ะนะ ไม่เป็น0 z มากกว่า 4 มองด้วยตาแยกไม่ออกแล้วแต่ตัวเลขมันไม่ศูนย์นะ z มากกว่า6เนี่ยมองไม่เห็นแล้วล่ะแต่ว่าค่าตัวเลขก็ไม่ศูนย์ z มากกว่า 7 ไม่เห็นในกราฟเนี่ยแต่ค่าตัวเลขก็ไม่ศูนย์เนี่ยงั้นคะแนนเต็มมากสุดถ้าบอกใช้ z เป็นอะไรก็ไม่รู้ นะ อันนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นนะว่า z มากกว่า 3 มีค่าเป็นอะไร z มากกว่า 4 มีค่าเป็นอะไร ความน่าจะเป็นที่ z มากกว่า 5 มีค่าเป็นอะไรแต่เน้นอย่างเดียวคือมันไม่ศูนย์นะ แต่พอมาตัวเลขตัวนี้นะ50 หารด้วย 6.18606 ความจะเป็นที่ z มากกว่า 50 ส่วน 6.18606 มันเป็น0น่ะ0 12 ตัว นะบางคนไม่ยอมรับ0 12 ตัวบอกว่ามันไม่ศูนย์นะเขาก็พูดถูกอ่ะนะเพราะค่าจริงมันตัวเนี้ยนะ 3.33 คูณ 10 กำลังลบ 16 นะก็ไป ตัดสินใจกันเองนะว่ายอมรับความเป็นศูนย์ได้มากหรือน้อยนะ แต่ถ้า 12 หลักนี่มันศูนย์ละ จากคะแนนดิบ x นี่ภาษาสถิติเลยนะ คะแนน x คือคะแนนที่นักเรียนสอบได้ล่ะ เปลี่ยนเป็น z ก็ใช้สูตร x ลบค่าเฉลี่ยหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนเนี่ย จาก z เปลี่ยนเป็น t score ใช้สูตรอะไรดีเนี่ยมีสูตรเยอะมาก นี่ยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็น 3 ตัวนะ สูตรยอดนิยม t เท่ากับ5บวก 10z เนี่ย สูตรยกตัวอย่างแบบสอนหนังสือสอนสถิติ 50บวก 8z สูตรเกิดใหม่ล่าสุด 50บวก 6.18606 คูณ z สูตรไหนดี ก่อนตัดสินใจถามผู้ใช้งานก่อน หรือผู้ถูกกระทำนี่ภาษาตำราใช่ไหม แล้วดีคืออะไรเนี่ย ก่อนจะตัดสินใจก็ ดูว่า T-score มันคืออะไรเนี่ยสูตรต่างกันมีผลอย่างไร นะครูสอนเลขก็อธิบายได้ทุกสูตรแหละนะสูตรไหนมีความหมายยังไงนะ แต่คนใช้งานเมื่อเข้าใจแล้วต้องไปเลือกเองนะตอนนี้ครูสอนเลขกำลังจะอธิบาย3สูตรนี้นะ สูตรที่ 1 t เท่ากับ50บวก 8z นะ z ก็คือ x ลบมิวหารด้วย sd เนี่ย ความหมายของสูตรนี้ก็หมายถึงว่าค่าเฉลี่ยของตัวแปรสุ่ม t นะ มีค่าเป็น 50 ส่วนเบี่ยงเบนของตัวแปรสุ่ม t มีค่าเป็น 8 ความน่าจะเป็นที่ z มากกว่าเนี่ย50ส่วน8เนี่ยมีค่าเท่านี้ ก็เน้นว่าไม่เป็น0นะ ความหมายในการใช้งานก็แปลว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีนักเรียนที่เข้าสอบแล้วได้ T-score เกิน100นะ โอกาสเท่าไหร่ก็ตัวเนี้ยนะอ่านเองนะจุด00กี่ตัวเนี่ยนะ พูดอีกความหมายหนึ่งนะ ความมันจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม T-score น้อยกว่า58นะเท่ากับความจะเป็นที่ Z น้อยกว่า1เปิดตารางกระดาษแล้วก็ 0.8413 ก็แปลว่านะคนที่สอบได้คะแนนนะ T-score 58นะ จะอยู่ตำแหน่งที่ 101,843 นี่คือตำแหน่งหลังจากเรียงจาก น้อยไปมากนะอยู่ที่เปอร์เซนต์ไทล์เท่าไหร่เปอร์เซนต์ไทล์ 84.13 นะ อ่ะมาอ่านความหมายทางสถิติกันอีกครั้งหนึ่งนะ คำว่า prob t มากกว่า100ไม่เป็นศูนย์ความหมายก็คือ มีโอกาสที่นักเรียนบางคนได้คะแนน T-score เกิน100นะ คนที่เขาได้ T-score 58 จากสูตรนี้เน้นนะ T-score เท่ากับ 58 จากสูตรนี้ เขาจะสอบได้ตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ที่ 84.13 นะ ลำดับที่ก็ตามตัวเลขนี่ นะ101843นะ และถ้าเลือกใช้ สูตร T-score นี่ก็สูตรยอดนิยมเห็นมานานแล้วนะ ค่าเฉลี่ยตัวแปรสุ่ม t เหมือนเดิม 50 ส่วนเบี่ยงเบนเป็น 10 เมื่อกี้ส่วนเบี่ยงเบน 8 ตอนนี้ส่วนเบี่ยงเบน 10 นะ ความจะเป็นที่นะ z มากกว่า 5 มีค่าเท่านี้นะจุด0 6ตัวแล้วก็ 28 ความหมายก็คือนะมีโอกาสที่นะ มีนักเรียนบางคนได้คะแนนเกินร้อยได้คะแนน T-score เกินร้อยโอกาสเท่าไหร่อ่านตัวเลขเองนะ สำหรับคนที่สอบได้คะแนน 60 คะแนนเนี่ย เขาก็จะอยู่ตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ที่ 84.13 เนี่ย ระดับที่เขาก็อยู่ลำดับที่เท่าเดิม อันนี้คือสูตรของ T ต่างกันนะ สูตรใหม่ล่าสุดนะกำลังดังในช่วงนี้นะ T เท่ากับ 50 บวก 6.18606 นะ ค่าเฉลี่ย T 50 ส่วนเบี่ยงเบน 6.18606 นะ ความจะเป็นที่ Z มากกว่า 50 ส่วน 6.18606 คิดเลขมาแล้วนะจุด0 15 ตัว นะ ศูนย์แท้หรือศูนย์ปลอมเห็นไหม ก็ขึ้นอยู่กับว่านะแต่ละคนยอมรับศูนย์แท้กับศูนย์ปลอมได้มากหรือน้อยนะ ถ้ายอมรับได้ว่านี่คือศูนย์แท้ก็มีความหมายแฝงว่า นะไม่มีคนได้คะแนนเกินร้อย นะแต่ถ้าคนบอกว่านี่คือศูนย์ปลอมก็ประชุมต่อก็แล้วกัน นะ ตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ของคนที่สอบได้คะแนน 56.18606 ก็ตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่ 84.13 นะลำดับที่ของการสอบนะ เหมือนเดิม นะ รู้ความหมายของ T-score เยอะแล้วนะตัดสินใจได้ยังว่าจะใช้สูตรไหน นะ ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ก็มาดูกันต่อว่า นักเรียน1คนใช้สูตร T-score ต่างกันมีผลอย่างไร อ่ะลองมาดูกันนะ คะแนนของนักเรียนเมื่อใช้สูตร T-score ต่างกันจะมีผลอย่างไรเนี่ย x เท่ากับ x 0เปลี่ยนเป็น z ก็ z 0นะใช้สูตรที่ 1 50 บวก 8 z 0นะเพราะความมันจะเป็นที่ t น้อยกว่า 50 บวก 8 z 0ก็คือ prob ที่ z น้อยกว่า z 0เห็นไหมขึ้นต้นด้วย x 0 prob ตัวนี้ แต่ใช้สูตรนี้ล่ะ 50 บวก 10z นะเปลี่ยน z นะ เป็น t นะเปลี่ยน t มาหา prob แล้วนะ ก็ z น้อยกว่า Z0 อีกแล้ว x 0ตัวเดิม prob ตัวเดิม ใช้สูตรใหม่นะ t เท่ากับ 50 บวก 6.18606 prob ตัวเดิมอีกแล้วนะก็แปลว่านักเรียนคนเดิม ใช้สูตร T-score ต่างกัน 3 สูตรนะตำแหน่งเปอร์เซนไทล์อยู่ที่เดิม ลำดับที่ในการสอบของกลุ่ม PAT 1ก็อยู่ที่เดิมนะ รู้ความจริงทั้งหมดแล้ว ก็ไปตัดสินใจกันเอง นะสำหรับคลิปนี้ก็มีคำแนะนำเท่านี้ สวัสดีครับ